ออกไหม โอเค โอ้ย โอ้ยออกไหม ต่อให้ ช่วยนะ
อ่าช่วยกันนะ
ช่วยช่วยกันค่ะ โอ้ยฝั่งติดอยู่ไหม ฝั่งออกออกออก ไปหาไปลุมๆกันเลย
เอาลินนั่งเลยเหรอลูก
นี่ไงหนูเจอแล้ว
นี่เห็นใจเจอแล้ว
ยังยัง พี่เจออะไรไว้ เดี๋ยวพี่ช่วยขุดนะไว้ดินเดี๋ยวพี่น้ำจะต้องต้องให้ใจก่อน อาชี พี่จะไปขุดแล้ว โอ้ยวันนี้พี่ใกล้นะ
น้องดินไปช่วยพี่เห็นใจหน่อยเลยลูก
โอเคโอ้ย
<coughs> โอเค
ออกแล้ว โอ้ย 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 นี่เก็อีเนี่ยฝั่งเนี้ยพวกเราจะช่วยให้โอ้ย
อืมใช่
โอ้ย
<laughs>
ไม่ได้แล้ว
เออได้แล้ว
โอ้ยนี่ไงฝา ได้ฝาแล้ว มาช่วยไว้นะ
ไม่ใช่นี่นะ
ฝาหรือฝา อันนี้มันง่ายเกินอ่ะ วันนี้ ฉันเจอฝาแล้ว วิ่งเจอฝา ฉันเจอฝาค่ะ
อืมท่านเจอฝาแล้วลูกอย่านั่งสิลูกไม่ให้นั่งอย่างนี้ นั่งจริงๆเลยเหรอ
เฮ้หนูนั่งฟาร์ม
เออนั่งปลอมนะนั่งเหมือน
เหนื่อยแล้ว
นั่งเหมือนแทนใจอะลูก
มาช่วยให้ ช่วยไว้นะ นี่ ฝาเปีย ฝาเปียหนูไม่เคยร้านเบียร์ หนูชอบไปขายร้านเบียร์
อ๋อใช่ไหมใครร้านเบียร์เหรอคะ <coughs>
โอ้ยไม่ได้ไปฟังอ่ะ ขายไปรอบๆ แต่มันก็ออกเลย
ไปเร็วนี่มาช่วยมาช่วยแทนใจเร็ว
โอเค
โอเค
เดี๋ยวคนเร็วคุบคุบ ไม่เป็นไร ฉันช่วย นี่เดี๋ยวตรงนะ ช่างคน ไปคนเร็วคนเร็วคนเร็ว จะไปล้างมือกันหน่อยนะ เดี๋ยว
นั่งเลยเหรอต้องรีบนั่งเนี่ยดูดิแทนใจยังนั่งปลอมๆเลยดีนั่งจริงเลย
ไปเร็วเร็ว
ได้แล้วเก่งมาก
มันหลุด
เก่งเก่ง อืม
อีกฝั่ง อีกหนึ่งนะ